สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 369 ค่ะ 369 รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ ถ้าสนใจสินค้าร้านลูกไม้วิภาค่ะไลน์มาสั่งคุณแม่ add ไลน์ ID นี้เท่านั้นนะคะ เป็นไลน์ ID ค่ะ ตัว at นะคะ แล้วก็ VIPA วิภาค่ะ หรือเบอร์โทร 2 เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ โทรมาสั่งได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นงานลินินนะคะ เป็นงานลินินปักค่ะคุณแม่เป็นแบบเก๋มากๆค่ะ วันนี้จะเป็นแบบใหม่และก็สีใหม่ค่ะ จะมีทั้งหมด 2 ลาย เป็นแบบเดียวกันค่ะ รหัส 369 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปกเชิ้ตนะคะ จะเป็นปกเชิ้ตเจาะโปโลแบบนี้ค่ะคุณแม่ตัวนี้ค่ะจะเป็นงานปกเชิ้ตนะคะ ปกจะเป็นปกเชิ้ตแล้วก็เจาะโปโลแบบนี้ค่ะ งานตัวนี้เคยมาไปแล้วจะเป็นสีส้มเข้มกับส้มอ่อนนะคะ ก็คือจะมีสลับสี two-tone นะคะ ตอนนั้นจะเป็นส้มเข้มกับส้มอ่อนสลับกันขายดีมากแบบมันเก๋ค่ะคุณแม่ แบบนี้คือใส่ทำงานได้เลยนะคะ มันจะมีความ modern ขึ้นมานิดนึง มีความทันสมัย มีความเก๋ขึ้นมานิดนึง มันจะไม่ได้มีงานลูกไม้เข้ามา แต่ตัวนี้ยังคงเป็นสไตล์แบบ เป็นงานลินินนะ เป็นงานปักนะ แต่ดีไซน์คือเล่นไล่สีเล่นสีแบบนี้มาให้นะคะ ตัวนี้ค่ะปกนะคะ ในส่วนของตรงปกจะเป็นปกเชิ้ตแบบนี้ เจาะโปโลนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือมีกระดุม3เม็ดให้ตรงนี้นะคะ ในส่วนของปกจะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเสื้อนะคะ อันนี้จะเป็นสีบานเย็นค่ะ อันนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ แขนค่ะมาพร้อมกับแขนกระบอกความยาวแขนอยู่ที่ 3 ส่วนหรือคลุมข้อศอกนะคะ ด้านข้างแขนเหมือนเดิมค่ะ ผ่าข้างให้ค่ะ เพื่อให้ใส่สะดวกสบายเนาะ เวลาทำกิจกรรมอะไรจะได้ไม่รั้งไม่ตึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ค่ะ ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปจะมีความเล่นสีเข้มกับสีอ่อนมาเพื่อให้มันดูมีมิติยิ่งขึ้น มันดูมีอะไรยิ่งขึ้นค่ะ อย่างปกนะคะ เดี๋ยวต้องใส่ไม้นะ ปกค่ะจะเป็นสีอ่อนนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นคลิปตัวนี้ ตรงปลายตรงแขนเสื้อนะคะ จะเป็นคลิปตัวนี้ก็คือจะเป็นสีอ่อนชมพูอ่อนนะคะ อย่างนี้รับกันกับตรงปกนะคะ แล้วก็ตรงกระดุมแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีอ่อน ติดกระดุมสีบานเย็นเพื่อให้มันเด่นขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ลายปักค่ะคุณแม่ค่ะ ลายปักรุ่นนี้ยังคงมีให้ค่ะ เก๋ไก๋ด้วยลายปักตัวนี้จะเป็นดอกลิลลี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายปักลายดอกลิลลี่แบบนี้นะคะ ลายปักสวยค่ะ แม้กระทั่งในลายปักก็มีความแบบละเอียด แล้วก็เล่นสีให้ในลายปักค่ะ ไล่จากเข้มมาอ่อนแล้วก็มาขาวให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะได้ลายปักเป็นลายดอกลิลลี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะน้ำส้มอยากให้ดูนะคะ ลายปักลายดอกลิลลี่แบบนี้นะคะ โอเค อันนี้นะคะ เวลาสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้ตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นะคะ สั่งสีบานเย็นสีที่1ค่ะ สั่งสีที่1ก็ได้ หรือสีบานเย็นก็ได้นะคะ เพราะว่าอีกอันนึงคุณแม่ค่ะ มันเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นสีบานเย็นไล่สีกับสีเบจค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มจะให้สั่งเนาะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะสำหรับใครที่โทรมาสั่ง ถ้าคนที่ไลน์มาสั่งก็ไม่เป็นไรแคปรูปมาเข้าใจตรงกัน แต่คนที่โทรมาสั่งบางทีเดี๋ยวคุณแม่สั่ง เดี๋ยวพูดผิดพูดแล้วไม่เข้าใจตรงกันก็จะได้สีที่ไม่ถูกใจไปเนาะโอเคนะคะสีที่น้ำส้มใส่นะคะตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นสีที่1สั่งสีที่1หรือสีบานเย็นก็ได้จะได้รูปแบบแบบนี้นะคะจะได้รูปแบบคือเป็นปกชมพูอ่อนนะคะแล้วก็ตัวเสื้อจะเป็นสีบานเย็นแบบนี้แต่อันนี้จะเป็นสีที่2ค่ะอันนี้คือแบบใหม่นะคะสีที่2อ้อคนละแบบกันนะคะตัวนี้นะคะสีบานเย็นจะเป็นงานเจาะโปโรนะคะสีที่2สีนี้นะคะจะได้เป็นงานผ่าหน้าทั้งหมดจะเป็นปกเชิ้ตเหมือนกันแต่จะได้เป็นงานผ่าหน้าทั้งหมดตัวนี้ดีไซน์เก๋มากๆตรงไหนตรงที่มันมีความเล่นสีสับสีแบบนี้นะคะและคือลายปักก็คือปักทับไปเลยกับ2เนื้อผ้าแบบนี้ค่ะ2อันนี้คือผ้าลินินทั้งคู่นะคะนะส้มพูดผิดเป็นลินินทั้งคู่แต่เป็นลินินไล่สีตัวนี้คือตัดชิ้นหนึ่งเป็นบานเย็นตัดอีกชิ้นหนึ่งมาต่อกันเป็นสีเบจแล้วก็คืองานปักคือปักทับระหว่าง2สีไปเลยแบบนี้อันนี้คือเพิ่มลูกเล่นนะคะเพิ่มลูกเล่นให้ช่างไปอีกนะคะตัวนี้เก๋มากนะคะ ถ้าใครอยากได้งานโปโลค่ะงานเจาะโปโลก็คือจะได้กระดุมแค่ช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นสวมหัวค่ะตัวนี้นะคะจากงานซิปโปโลจะมีซิปข้างให้ตัวนี้กระดุมก็คือถอดได้จริงนะคะแล้วก็จะได้งานซิปข้างตรงนี้อันนี้จะมีซิปข้างนะสำหรับใครที่เอางานรุ่นนี้นะคะตัวนี้จะได้โปโลไปข้อดีของโปโลค่ะน้ำส้มว่าตัวนี้มันเข้ารูปกว่าเนี่ยมันจะมีความเข้ารูปเพราะตรงนี้มันไม่ได้แบบโปร่งๆปล่อยๆเนาะใส่แล้วเข้ารูปสวยจะต้องเป็นโปโลรุ่นนี้ค่ะแต่ถ้าอยากได้เป็นทรงนี้ตัวนี้จะได้เป็นปกเชิ้ตและผ่าหน้าทั้งหมดนะคะด้วยความที่ดีไซน์ผ่าหน้าเนาะมันจะไม่ได้เข้ารูปขนาดตัวนี้แต่มันได้เก๋ตรงงานไล่สีแบบนี้ค่ะนี่ตัดผ้าหลายชิ้นมากเลยนะตัวนี้ค่าแรงแพงค่ะตัดชิ้นนี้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 นะคะแล้วก็เอามาเย็บประกอบต่อกันแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็นี่ สวยมากนะคะตัวนี้นะคะเป็นแบบที่2นะคะให้ชื่อว่าแบบที่2บานเย็นเบจสั่งยังไงดีอะที่จะไม่งงคุณแม่สั่งบานเย็นเบจนะคะสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวจะพูดช้าๆแล้วก็อาจจะคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้สินค้าที่ต้องการนะคะจะได้ไม่สับสนเนาะตัวนี้ผ่าหน้านะคะผ่าหน้าแบบนี้นะคะเป็นงานสลับสีทูโทนแบบนี้นะคะเบจกับบานเย็นนะคะสั่งสีที่2บานเย็นเบจค่ะไอตัวนี้คือบานเย็นเบจค่ะเวลาคุณแม่โทรมาสั่งถ้าสนใจตัวนี้นะคะตัวในไม้คือบานเย็นเบจค่ะบานเย็นเบจนะตัวนี้ลายปักจะได้เป็นลายดอกลิลลี่เหมือนกันค่ะ จะได้เป็นลายปักลายเดียวกันจะเป็นดอกลิลลี่นะคะเดี๋ยวซูมให้ดูลายปักนะตัวนี้นะคะผีเสื้อของเราคือได้เป็นงานปักดอกลอยด้วยเป็นงาน3มิติค่ะน้องจะกระพือปีกได้แบบนี้นะคะงานปักจะได้เป็นลายเดียวกันค่ะนี่ สวยมาก อันนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะ อันนี้คือแบบใหม่นะคะ และก็คืออันนี้ก็คือแบบเดิมแต่มาสีใหม่สวยคนละแบบคนละสไตล์ คุณแม่รอดูอันนี้ก่อน อันนี้มันจะมีความเข้ารูปกว่า ใส่พอดีพอดีกว่านะคะ อันนี้ใส่ทำงานคือเท่คือเก๋เลยค่ะ ได้กันไปแล้วนะคะ ได้กันไปแล้วสีส้มเข้มส้มอ่อนเนาะ ขายดีมากรุ่นนั้น ถ้าใครชอบเก็บบานเย็นไปอีกสีหนึ่งเลยค่ะ มันทรงมันสวยอะตัวนี้มันจะมีความแบบช้อนเอวเข้ารูปน้อยๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครชอบตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่สั่งสีบานเย็นนะคะ สั่งสีบานเย็นสีที่1ค่ะ สั่งตัวที่1สีบานเย็นค่ะ ตัวที่1สีบานเย็นค่ะ โทรมาสั่งเนาะ ตัวที่1สีบานเย็นค่ะ จะได้งานโปโลนะคะ อันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนเชิ้ตผ่าหน้าสีบานเย็นเบจให้ดูนะคะ นี่เป็นรหัส 369 นะคะ สีที่2ค่ะ สีที่2 สีบานเย็นเบจค่ะ เวลาโทรมาสั่งนะคะ สั่งสีที่2บานเย็นเบจเราจะได้เข้าใจตรงกันว่าหมายถึงตัวนี้นะคะ ถ้าคุณแม่แอดไลน์แล้วก็แคปหน้าจอมาสั่งก็คืออันนั้นเราจะรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้ามันเป็นอันนี้ก็คือสีที่2นะคะ สีที่2บานเย็นเบจค่ะ สีบานเย็นเบจนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นปกเชิ้ต ตัวนี้จะได้เป็นงานปกเชิ้ตแบบนี้นะคะ เป็นปกเชิ้ตแล้วก็ตัวนี้จะผ่าติดกระดุมหน้าทั้งหมดเลยนะคะ สีที่1เขาจะเป็นงานเจาะโปโลก็คือกระดุม3เม็ดด้านบนแบบนี้จะเป็นเจาะโปโล อันนี้จะเป็นผ่าติดกระดุมหน้าทั้งหมดเลย ตัวนี้จะเป็นทรงปกเชิ้ตจะเป็นทรงเชิ้ตเนาะ สวยเก๋มาก เก๋ตรงที่มันมีความแบบเป็นลูกเล่นนะคะ สีเบจ สีบานเย็น สีบานเย็น สีเบจ และงานปักคือปักทับ ระหว่างผ้า2ชิ้นแบบนี้ นี่ สวยเนาะ สวยมาก อันนี้เป็นงานใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้ลายปักเป็นลายเดียวกัน นั่นก็คือลายดอกลิลลี่ค่ะ นั่นก็คือลายดอกลิลลี่ลายปักลายเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าอันนี้คือมีการไล่สีแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ กระดุมนี่ กระดุมจะใช้เป็นสีบานเย็นเพื่อมันเด่นขึ้นมา อันนี้คือไล่เล่นสีเก๋มากๆคุณแม่ค่ะ แล้วก็คือตรงปลายแขนนะคะ ตรงปลายแขนแขนจะได้เป็นบานเย็นแล้วเนาะ ปลายแขนก็ยังเล่นให้อีกนะคะ เล่นเป็นสีเบจให้แบบนี้ค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเท่ากันค่ะ อยู่ที่ 1,050 บาทค่ะ โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาท ตัวที่2 บวกตัวละ 10 บาทนะคะ บวกตัวละ 10 บาทไปเรื่อยๆ แน่นอนคุณแม่สั่ง 2 ตัว 3 ตัวขึ้นไปค่าส่งเก็บปลายทางคุ้มค่ะนะคะ ไซส์ 38 40 42 44 และ 46 แนะนำไซส์อีกครั้งสำหรับใครที่ยังเป็นลูกค้าใหม่ไม่เคยสั่งนะคะ อกจริงเท่าไหร่บวก 2 นิ้วเป็นไซส์เสื้อค่ะ แต่ถ้าอยากสบายแนะนำบวก 4 นิ้ว ยกตัวอย่างเช่นอกจริง 38 ไซส์เสื้อที่กำลังใส่สวยคือ 40 แต่ถ้าอยากสบายไป 42 ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ เก๋มาก ข้างหลังจะเป็นสีล้วนนะคะ ข้างหลังจะเป็นสีล้วนแบบนี้ เล่นสีให้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้รหัส 369 สีที่ 2 บานเย็นเบจค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ